4ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรครับผมในหัวข้อที่ว่า
หัวข้อที่ว่าเป็นโรคจิตดีกว่าโรคประสาทอยู่แล้ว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 ค่ะ
ครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำ คณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของเรานะครับผมที่ได้เชิญมาแต่ละองค์นะแต่ละคนนะครับผม ครับขอแนะนำท่านที่หนึ่งนะครับผม
ท่านที่หนึ่งนะคะ นายแพทย์หญิงวิไลรัตน์เกิดผลค่ะ มาจาก มาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต่อไปท่านที่สองนะคะ
ครับผมท่านที่สองครับผมนายจุลศักดิ์ วงศ์วิริยชาติครับผมผู้ชำนาญการด้านจิตเวชนะครับ จากโรงพยาบาลนราธิวาสครับผมขอเชิญมาเป็นพิเศษนะครับผม
กรรมการท่านที่สามนะคะคือคุณ ดรดวงรัศมีจันตาวงศ์ค่ะ ค่ะ ไปนะคะ
ครับผม ท่านที่สี่ครับผมท่านพันตำรวจโทดำรงศักดิ์นะครับผม ทัศรังสีครับผมเป็นหัวหน้ากองพิสูจน์หลักฐานของ DSI นะครับผมเชิญมาเป็นพิเศษ
และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะคือ
นางมาลัยแขกเมืองนะครับผมเป็น หมอผีประจำหมู่บ้าน
ค่ะ เป็นหมอผี เป็นหมอผีประจำหมู่บ้านนะคะตำบลอะไรคะคุณต้น
ตำบลโคกอีแรงนะครับผมครับ
อ๋อค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการโต้วาทีนะคะก็จะมี สิ่งเล็กๆน้อยๆจะให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมนะคะ
รับชมรับฟังนะครับผม
ค่ะ
ครับขอ
ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับชม ครับผมครับขอเชิญดนตรีครับผม
ค่ะ
คนบ้าเล่นไอโฟนเลย
ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดง ไม่ใช่คนหลายจอ เพื่อยังมีความสุขทุกวัน ขนมห่อ5 บาทห่อ สองห่อก็ต้องห่อ ในตายอง นี่น่าเป็นหลังคาแดงอยู่หน้าโรงงานก็คือสถานพยาบาล ยังมีความสุข ยองก็ตัวยองยองต้นได้ได้ก็ต้องไปลุกคนงานถนนคนแดง วันหนึ่ง เวลา ฉันไปเดิน มองดูคงรู้ เห็นรถยางแตกกันอีก3-4 ตัวยืนอยู่ที่เล่น เปลี่ยนล้อยาง รถยางแตก เออ แต่เมื่อใจล้อเปลี่ยนล้อ ยังมีความสุขบางวันแต่เป็นตาแดงเสียงตะวันแม่นเสียงตะแว่นแว่นแอบที่มองหน้ายิ้มทำไมคนบ้า พวกนี้บ้าทั้งนั้นเลยเนาะ ยิ้มก็หมดแล้ว ชื่อเราก็ได้เราไม่บ้า เราไม่ใช่คนบ้า ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดีฉันเป็นคนไม่ดีไม่ใช่สติไม่ดี ฉันเป็นคนบ้าฉันไม่ใช่คนไม่ดีฉันสติไม่ดีเขาเป็นคนบ้า บ้ายังช่วยบอกให้เธอได้เห็น ที่ฉันเห็นยังมีอีกตั้ง300บอกว่า ใส่แล้วก็ไปต่อเสียงเธอก็ร้อง เป็นคนบ้า บ้ายังช่วยบอกให้เธอได้เห็น ใครอ่ะ ฮะเธอก็ร้องอ่ะ ไอ้แม่มันคน
เขาปกตินะจะบอกให้ เขามีขนมด้วย
งาน
ครูบันทึกไว้หมดแล้ว สีขาวสีขาว
โอ้ย เสียดายจัง
เราบันทึกไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้หนูมาแค่เนี้ย แต่งเป็นชั่วโมงเลยแล้วเนี่ย หนูอุตส่าห์รีบกินข้าวอ่ะ โอ้โห เนี่ยหนูใส่ปวดก็ปวดนะแต่ว่า หลายชั้นไง ก็เลย
ห้องนี้มันมีทุกอย่างเลยเนาะ
เสียใจทุกครั้ง
ห้องนี้มันมีทุกอย่างเลยเนาะดี
เนี่ย ไปวัดก็ไปมาเนี่ยได้มาเยอะตั้งแยะ จะมาแจกเพื่อนๆสักหน่อย
อ้าว อะไร เอาอะไร
พอแล้วยังอ่ะ
ไป
อีกเยอะเลยแล้วเนี่ยเตรียมมา แค่นี้ใช่ไหม
เอาไปเดี๋ยวซ้อนมอเตอร์ไซค์รอบเลย ลูกแม่
เอา
ก่อนกลับนะคะ ก็จะให้เดินโชว์ตัว
อ่ะขอ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์
เรากลัว
อืม
มาขอสัมภาษณ์ด้านนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มา เออ เอาสัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยวฉีดยาหรือยังฉีดยาหรือยังฉีดยาก่อนฉีดยา
เข้าไปก็ได้
เชิญ
อ่า
ค่ะตรงกลางเลยค่ะตรงกลางเลย
สัมภาษณ์หน่อยครับชื่อ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วิลืมตัวทุกทีเลย
ชื่อเสียงเรียงนามชื่ออะไรคะนี่
อ๋อ
จากโรงเรียนไหนครับ
ชื่อประสาทพรค่ะ
ภาษา
ประสาทพรนะคะประสาทพรค่ะประสาทพร
พอ
นามสกุลพรประสาทอีก
อ๋อ ค่ะค่ะโอเค
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ห่วงสวยช่วงนี้ห่วงสวยนิดนึงปากนี่จริงๆเดาสีแดงแต่ตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
เอาสีชมพูดีกว่า
อ๋อ ปากแดงเป็น
เป็นเทรนด์
อ๋อเป็นปากแดงเป็น
ตอนแรกจะกรีดหางตาถึงนี่แต่ไม่เอาดีกว่าแค่นี้พอแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะลบยากใช่ไหมคะเดี๋ยวจะลบยาก
ลบยาก ใครมีปากกาเมจิกไหมขอยืมหน่อย
ไม่เอาไม่จิกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
ค่ะ ทำไม
ไม่ได้ก็เดี๋ยวล้างไม่ออกไง
อ๋อ ต่อไปนะคะก็ การโต้วาทีในครั้งนี้ก็คือ เป็นโรคจิตดีกว่าเป็นโรคประสาทอยู่แล้วนะคะ ส่วนทางฝ่ายเสนอโรคจิตท่านที่หนึ่งค่ะโรคจิต
ฝั่งซ้ายมือ
มุกค่ะมุกค่ะ
ท่านที่หนึ่งครับผมนายสลาวุธทองทีนะครับผม ท่านที่สองนายลิขิตศิลาเงิน ท่านที่สามครับผมนายอนุสรณ์ต้นชู
ค่ะส่วนทางฝ่ายค้านนะคะก็คือโรคประสาทประสาทจริงหรือเปล่าคะ ใกล้แล้วค่ะค่ะท่านที่หนึ่งค่ะ
เขาขอแนะนำตัวเอง เดี๋ยว
แล้วจะให้ฉันเตรียมกลอนมาทำเพื่อ สุดท้ายเหรอ
โอเค
ฝ่ายเสนอจะเอาใหม่ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวน้อยหน้าไง
ค่ะ ค่ะนะคะสวัสดีเรียกพลังท่านทั้งหลายขอทักทายด้วยรอยยิ้มปลื้มปริ่มยิ่ง ถือเป็นเกียรติพวกโรคจิต มากเสียจริง และเป็นสิ่งภาคภูมิใจที่ได้มาใช่ไหม มาวันนี้พวกโรคจิต ทุกๆคน สุขล้นเหลือและมาเพื่อสู้ฝีปาก พวกโรคประสาท ขอขอบคุณอาจารย์อังสุรีที่จัดมา ฝึกคารมสร้างคุณค่าเป็นอาวุธตัวดิฉันสลาวุธสุดไฉไล หรือใครจะเถียง
ไฉไล
สวยสลาขาวผ่องอยู่ตรงนี้ คอเป็นหง สวยดีมีที่ไหน ต้องนี้เลยสาวเอกอิง ดูจริงใจ เลิศกว่าใครในแผ่นดินทินกำแพง ทุกปัญหาไม่ขอยอมพร้อมเร่งรุด หวังจะหยุดพวกโรคประสาท ให้หยามกลัว
ตบมือให้กับการแนะนำตัวแบบเป็นกลอนคล้องจองมากๆเลยค่ะ เป็นกลอนแปะที่คล้องจองที่สุดที่เคยฟังมาเลย
เมื่อสักครู่นี้คล้องจองแล้วผมคล้องจองยิ่งกว่าครับ ส่วนผมนายลิขิตพินิจดูรู้ชัดถ้อย ไม่ยอมปล่อยประเด็นผ่านรู้งานทั่ว พูดจริงจังอย่างจริงใจไม่เมามัว ไม่พูดมั่วรู้ทันพวกโรคประสาท
รู้สึกว่าตกการแย่
สุดท้ายผมอนุสรณ์คนใจเด็ด หลายทีมเสร็จผมมาบ่อยไม่ปล่อยผ่าน
เดี๋ยวหลายทีเด็ดหรือเปล่า
พูดเชื่อเฉือนคมบาดใจแต่ไม่พลาน พร้อมสู้การโต้วาทีอย่างดีใจ ขอบคุณครับ
ครับฝ่ายค้านจะมีอะไรมาสู้กับเขาไหมครับ
มาวันนี้ฝ่ายค้านไม่มีกรอบ
จบข่าวจบข่าว
ค่ะ ฝ่ายค้านที่แสนอ่อนโยนอย่างพวกเรานะคะไม่ได้มีจุดประสงค์จะมาทำร้ายฝ่ายเสนอนะคะในวันนี้ แค่อยากจะพาหน้าสวยๆของพวกเรามาให้ทุกคนในห้องนี้ได้เชยชมแค่นั้นเองค่ะ ค่ะดิฉันนะคะคนแรกค่ะนางสาวธัญชนกสุขเอี่ยมค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวพัชริดาเกิดแสงค่ะไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้มาแบบเป็นทางการขอเปลี่ยนลุคนิดนึงขอบคุณค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวอารีแสงพระเวทก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยานะคะจะมา <laughs> ชี้แจงให้ทุกท่านทราบว่าโรคจิตกับโรคประสาทมันแตกต่างกันยังไงนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วคนนั้นนะครับ